สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอแกมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วทุกคนดึกมากนะ วันนี้นะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นใน thumbnail ว่าแกมจะมาทำ giveaway นะคะ และแกมก็อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแกมเริ่มทำ YouTube เพราะแกมมีความรู้สึกว่าแกม enjoy กับเครื่องสำอาง แกมเป็นคนหนึ่งที่มีความแบบเป็นผู้หญิง introvert มาก เป็นคนที่ว่าไม่ได้มีสังคมกว้างนะคะ เป็นช่องทางที่ทำให้แกมแบบว่าได้แชร์สิ่งที่แกมชอบ ได้แชร์งานอดิเรกที่แกมรักนะคะ ได้แชร์เครื่องสำอางที่แกมใช้นะคะ แกมถึงทำเป็นช่องแบบ YouTube ของแกมขึ้นมานะ ความสุขมากๆที่ ทุกๆคนเนี่ยชอบงานอดิเรกนี้ของเรานะ ก็แสดงว่าคนที่ติดตามกันมา 17,000 คนเนี่ย ก็ต้องชอบรีวิวที่แกมทำชอบอาจจะชอบการพูด อาจจะชอบรีวิว real ๆของแกม อาจจะชอบผลิตภัณฑ์ที่แกมรีวิวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย 17,000 คนน่ะต้องชอบ สกินแคร์ชอบเมคอัพชอบอะไรแบบคล้ายๆ เหมือนที่เราชอบถึงติดตามเรามานะคะ คนอยู่กับแกมมาตั้งแต่ตอนที่แกมแบบเรียนจบ A-BAC ใหม่ๆ ไปเรียนอังกฤษ อยู่อังกฤษแล้วไปอเมริกาเรียนจบโท แต่งงานจนเนี่ยมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็คือต้องขอบคุณจริงๆ แล้วก็หลายๆ คนพี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนคอมเมนต์แกมทุกวิดีโอเลยแกมจำได้แกมจำรูปได้ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆ เวลาคอมเมนต์ใช่ไหมมันจะมีชื่อบอกแกมก็จำได้นะคะ ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะที่เพื่อนๆติดตามแกมมาเนี่ยแกมขอขอบคุณ โดยการที่ขอแจกของรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ให้ทุกคนที่ติดตามแกมมานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้ของรางวัลเหล่านี้นะคะ ง่ายมากง่ายมาก เพื่อนๆแค่ต้องกดติดตามช่องแกมนะ ต้องกดติดตามนะ เราไม่โกงนะอ่ะกดติดตามเสร็จใช่ไหมคะ ใน description box นะคะ จะมีลิงก์อยู่นะคะ ลิงก์เขียนว่าลิงก์ร่วมเล่นสนุกขอบคุณ 17K นะคะ เพื่อนๆกดลิงก์นั้นนะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้แกมหน่อยนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรเนี่ยอาจจะไม่สำคัญ เบอร์โทรแกมใส่เผื่อไว้เผื่อที่ว่าเวลาไปรษณีย์ไปหาเพื่อนๆแล้วแบบเฮ้ยหาบ้านไม่เจออะไรเงี้ย ก็ใส่เบอร์โทรไว้นะคะสำคัญมากๆเลยที่อยู่ทุกคน ทุกคนต้องกรอกที่อยู่ ให้ครบนะ คือมีทั้งตำบลอำเภอจังหวัด แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไปรษณีย์อ่ะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> แบบ11000อย่างเงี้ยต้องใส่ให้ครบนะ เอางงแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเรียกว่าอะไรนะคะ แต่คือที่อยู่ต้องใส่ให้ครบนะคะ ที่อยู่ต้องใส่ให้ครบ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีผิวแทนนะ มีผิวแทนหรือว่าผิวสองสีนะคะ รบกวนกรอกมาให้แกมหน่อย ถ้าเพื่อนๆแบบมีผิวสีเหลือง ผิวขาวอะไรเงี้ยไม่ต้องกรอกนะคะ ผิวสองสี ผิวสีแทนนะคะ กรอกมาให้หน่อยว่า นะเพราะว่าวันนี้นะคะรางวัลที่เราจะให้เนี่ย มีทั้งสำหรับคนที่ผิวเหลืองผิวขาว กับคนที่มีผิวสองสีหรือว่าผิวสีแทนนะคะนะช่วยกรอกให้แกมหน่อยนะคะสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่สามารถหาลิงก์เดี๋ยวแกมจะพยายามใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แต่บางทีใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์มันไม่ขึ้นไงทุกคนแบบจนปัญญาแล้วหาไม่เจอครับพี่หาไม่เจอจริงๆนะคะ ไม่ใช่ติดตาม <laughs> DM มาหาแกมได้นะคะที่ IG gamiiz1 นะคะเดี๋ยวแกมจะส่งลิงก์ให้เพื่อนๆเองนะก็ น้องแกมอยู่ตรงนี้ถามน้องแกมได้เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะคะอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าขอบคุณก็คือของรางวัล ต้องบอกก่อนว่าของรางวัลแกมอะมีทั้ง เปิดใช้แล้วนี่คือใช้ไม่เกิน1ครั้งสวอชแค่1ครั้งแล้วคือจบนะแต่คือหลักๆแล้วเนี่ย หลักๆแล้วก็คือยังไม่เคยเปิดใช้ยังไม่เคยเปิดใช้นะคะ รางวัลแรกสำหรับคนที่มีผิวเหลือง ของรางวัลที่แกมจะพูดถึงเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถเลือกได้แกมจะสุ่มนะคะแกมจะสุ่มให้เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆมีผิวสองสีเพื่อนๆใส่มาให้แกมเรียบร้อยแล้วมีผิวสองสีอะไรเงี้ยแกมก็จะสุ่มจากของรางวัลผิวสองสีให้เพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้สุ่มนะเป็นการสุ่มจับนะคะกล่องแรกมีอะไรบ้างนะคะ รองพื้นโจวีน่าที่แกมรัก love นะคะเบอร์ของแกมนะคะคือเบอร์ 02 นะคะ1ขวดไซส์ใหญ่นะคะSetting spray นะคะของ Urban Decay นะคะไซส์ travel size นะคะไซส์ 15 ml นะ มีแป้งของ KMA นะคะแป้งอันนี้นะคะแกมเปิดใช้ไปแค่1ครั้งแตะไปนิดเดียวเท่านั้นทุกคนแล้วไม่เคยแกะใช้เลยนะคะดีมากควบคุมความมันได้ดีมากเนื้อเนียนมากนะ มีที่ดัดขนตาของ Essence อันนี้นะ Urban Decay Glide On Pencil นะคะเป็น Travel Size หูที่แกมรัก love นะคะสบู่ ของ BK Acne นะคะช่วยลดสิวอักเสบได้ทำให้สิวอักเสบเนี่ยแห้งไวขึ้นนะคะมีลิปบาล์มที่แกมแบบรัก love มากของ l e v e l a Organic เป็นยี่ห้อเดียวที่แกมใช้ตอนนี้นะคะคืออันนี้แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆไปลองใช้นะคะมันจะเป็น mini size นะคะอันนี้เอาไว้ทาใต้ตานะคะอย่างนี้เลยนะคะ1กล่องอ่ะ อย่างแรกนะคะแป้งเดิมไทยแลนด์เป็นแป้งฝุ่นที่เนื้อดีมากเนื้อลื่นมากนะคะคนที่มีผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะคุณหมอผิวเป็นคนที่ทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วแกมแบบรักมากแกมมีตัวนี้อยู่แล้วกระปุกหนึ่งแกมขอให้เพื่อนๆกระปุกหนึ่งนะคะมีลิปนะคะของ Mr. Watt นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาให้แกมมาแกมยังไม่เคยเปิดใช้เลยนะคะให้เพื่อนๆ1อันนะคะมี มี mini sample อันนี้นะคะของ Dior ทุกคนนี่ยังไม่เคยเปิดใช้นะคะ สี N1 นะคะสำหรับคนที่มีผิวขาวอีกเหมือนกันนะคะ ของเซวานะคะ อันนี้คือยังไม่เคยเปิดใช้นะคะ มีตัวนี่ mini sample นะคะของตัว Innisfree Green Tea Seed Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยแกมชอบมากเนื้อดีมากให้เพื่อนๆไปลองใช้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือลองใช้เหมือนกันนะคะ L'Oreal Eye Cream ตัวนี้นะคะรางวัลนี้นะคะสำหรับคนที่มีผิวแทนทุกคนผิวแทนนะคะ ตัวแรกนะคะอุ้ยรองพื้นตัวนี้นี่คือแบบฟิลเตอร์มากใช้ดีมาก Wonder Look KMA นะคะ ผิวเพื่อนๆจะเนียนรูขุมขนจะเบลอสวยมากแกมเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ตัวนี้แกมสวอช1ครั้งแล้วไม่เคยสวอชอีกเลยนะ สี 3 นะคะ สี 3 เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแทนนะคะ อีกตัวหนึ่งเอาไปเลยค่ะใช้คู่กันนะคะ อันนี้คือแป้งเจ้านางนะคะสี03นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้แกมชอบมากให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากทำให้ผิวเรียบเนียนวันนี้นะคะของ BK Acne นะคะ มีตัวนี้ให้เพื่อนๆไปได้ลองอีกเหมือนเดิมนะคะ L'Oreal Eye Cream ตัวนี้นะคะ ขนาดเล็กนะ มี ตัว Veggie Tox นะคะ ตัวดังเป็นแบบ mini size ให้เพื่อนๆไปได้ลองใช้นะคะ มี Innisfree Jeju Enrich Cream ตัวนี้นะคะ เป็น mini size เหมือนกันนะคะ ลิปของ Mr. Watt นะคะ แล้วก็มี Eyeliner นะคะของตัว Eclipse ตัวนี้นะคะ นี่ ยังไม่เคยเปิดใช้นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย ตอนที่แกมแพ็คจริงๆเนี่ย แกมจะใส่ wrap ให้เพื่อนๆนะคะ นี้มีอะไรบ้างนะคะ มีสบู่อันนี้ทุกคน สบู่ของ BK Acne ที่แกมรัก love นะคะ ลิปของ Mr. Watt นะคะ มีตัวที่ล้างหน้านะคะ Veggie Tox นะ ที่ปัดแก้มนะคะ Cream Brush ของสสินะคะ มีรองพื้นตัวนี้เนื้อสวยมากซิสตาตัวนี้นะคะ มีแป้งนะคะของซินนะคะที่มีผิวแทนนะคะ ผิวสี03นะจ๊ะตัวนี้ อันนี้นะคะ เปิดใช้ไปได้รอบเดียวนะคะของ BK Acne นะคะ สีเข้มกว่าผิวแกมนะคะ อันนี้คือสี 03 ทุกคนเป็นคอนซีลเลอร์ที่ใช้แล้ว สิวไม่ขึ้นสิวไม่อุดตัน แล้วก็ช่วยให้สิวยุบได้นะคะ มีตัว Innisfree Serum ขนาดมินิไปให้เพื่อนๆได้ลองใช้นะคะ แล้วก็มีกล่องอันนี้นะคะนี่เป็นสกินแคร์สำหรับการดูแลผิว สำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ จาก Face Lab นะคะ นะคะอย่างแรกเลยนะคะลิปสติกโจวีน่านะคะสี 09 นะคะ เปิดใช้ไป 1 รอบ 1 รอบนะคะ มีตัวนี้นะคะmoisturizing night cream นะคะของ L'Oreal นะคะกระปุกนี้นะจ๊ะ ยานะคะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ผิวโทนเหลืองนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะคือ mask ของสมูโตะนั่นเองค่ะ ประกาศผลใต้วิดีโอนี้ใน YouTube นะคะ ในวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 เนี่ยจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้ววันที่ 31 เป็นวันจันทร์ เดี๋ยวกันจะไปส่งของให้วันจันทร์นะคะ อนุญาตใช้เป็นกล่องแบบรีไซเคิลนะทุกคน เพราะว่า แกมก็ไม่อยากแบบไปซื้อกล่องที่ไปรษณีย์แล้วก็ไปอยู่ที่ไปรษณีย์นานๆนะคะ ขออนุญาตใช้กล่องรีไซเคิลนะคะ และแกมแบบจะแพ็คให้ได้ดีที่สุดทุกคนนะ ก็มาร่วมเล่นสนุกกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้อาจจะมี giveaway แบบพิเศษพิเศษหน่อย อาจจะเป็นเปิดโหวตดีไหมว่าแบบเพื่อนๆอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะคะ ก็มาร่วมเล่นสนุกกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว บาย